นี่แน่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 
คนดีดหัวตายซะ อี วี หกสิบห้าพี่ก็รอดมาแล้ว
เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่
โอ้โหก็โง่แล้ว
สลบอะไรมากมายขนาด
อ๋อได้เลยนี่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้เลย อ้าวใครกลับเข้ามาไง
เอาไปนี่แน่
นี่เฮ้ยเดี๋ยวโน่นเลยนี่แน่
เดี๋ยวที่เอากลับขึ้นมาจดจักโค
เฮ้ยพวกนายทำดีมากเลยนะ นี่แน่ เจอพลังใหม่ฮ่าฮ่าฮ่ามาเร็ว
ดีมากเลยนะไอ้นายทำดีมาก
นั่นเสียงอะไรวะนั่นโอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันมีเคนออกมาด้วย อาร์ พี จี แป๊บ
สร้างเป็นโรงงานเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
ให้ฉันยิงไหม
ไม่นะไม่
โพโบกโลกมีโพโบกโลกโปรดระวังตัว ไม่ไหวแล้วยิงเลยตู จะช่วยปิดประตูเดี๋ยว ยิงมายิงกลับไม่โกง
เป็นไงบ้างรักกันมากเลย
โตเอานี่ไป โอ้มันดีมากเลย
ไอ้ skibidi toilet